สวัสดีครับกับพ่อลูกอ่อนสอนทำอาหารนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำซี่โครงหมูคั่วกลิ้งนะครับ นี่ครับวัตถุดิบผมก็เขียนรายละเอียดไว้ให้แล้วนะครับ โดยขั้นตอนแรกเนี่ยครับ ผมจะนำซี่โครงนะครับ มาสับให้เป็นชิ้นพอดีคำครับ แล้วก็หั่นพริกใหญ่แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ นี่ครับมันจะคล้ายๆกันหมดนะครับ อาหารที่ผมทำนะครับ เครื่องปรุงวัตถุดิบมันจะ ตัวเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนใช้เครื่องแกงนะครับวันนี้ผมใช้เครื่องแกงคั่วใต้นะครับนี่ครับ นำใบมะกรูดมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆฝอยๆนะครับเนี่ยครับ เมนูนี้ก็โอเคนะครับ ขายค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นอาหารพื้นบ้านแล้วก็เป็นอาหารที่ค่อนข้างรสจัดนะครับนี่ครับ จัดให้ได้ตามภาพเนี่ยครับผมแยกกระมังไว้ให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ตั้งไฟก่อนเลยครับ ตั้งไฟเติมน้ำครับ ประมาณ2กระบวยครับเนี่ยใส่ไปเลยครับ แล้วเราก็นำซี่โครงครับมาต้มก่อนนะครับ ต้มประมาณสัก10 นาทีนะครับ นี่ครับต้ม โดยการต้มซี่โครงเนี่ยครับผมจะไม่ทิ้งน้ำนะครับ พอน้ำมันเริ่มแห้งๆครับ10 นาทีเนี่ยน้ำมันเริ่มแห้ง ผมก็จะ เอาพริกแกงคั่วนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ไม่ใส่น้ำมันนะครับ สูตรผมจะไม่ใส่น้ำมันนะครับ จะไม่ให้มันเลี่ยนนะครับ นี่ครับ พอน้ำมันเริ่มแห้งปุ๊บ10 นาทีผ่านไปเราก็นำเครื่องแกงคั่วครับ มาใส่ได้เลยครับ แล้วก็บี้เครื่องแกงนะครับ ให้มันแตกๆแล้วก็คลุกเคล้าให้ซี่โครงมันเข้าเนื้อนะครับ ให้เครื่องแกงมันเข้าเนื้อซี่โครงนะครับเนี่ยครับ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเป็นน้ำซุปอย่างดีเลยครับเป็นน้ำต้มซี่โครงครับโดยผมจะไม่ทิ้งน้ำนะครับ บางสูตรเนี่ย เขาทำเขาทิ้งน้ำนะครับ แต่ผมไม่ทิ้งนะครับ มันจะเป็นน้ำซุปอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เติมเครื่องปรุงได้เลยครับ ใส่ชูรสใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลใส่ประมาณสัก2 ช้อนชานะครับ หรือไม่คนไม่กินหวานครับ ใส่ประมาณสัก1 ช้อนชา หรือไม่ใส่เลยก็ได้นะครับ คนไม่กินหวานเราใส่น้ำปลานิดนึง น้ำปลานี่ต้องพยายามอย่าใส่เยอะนะครับ เพราะว่าเครื่องแกงคั่วมันจะมี เกลือมีกะปินะครับ ผสมไปในเครื่องแกงแล้วนะครับ ถ้าเราใส่น้ำปลาเยอะจะเค็มเลยครับนี่ครับ นะครับพอเครื่องแกงมันเริ่มเข้าเนื้อมันเริ่มแห้งครับ เราก็ใส่พริกใหญ่กับใบมะกรูดลงไปนะครับ คือสูตรนี้ผมจะไม่เอา ใบมะกรูดไปโรยตอนสุกแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะไม่หอมนะครับ บางคนก็ใส่โรยไปข้างบนเพื่อความสวยงามครับ แต่มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ นะครับ อาหารเรามันจะไม่หอมนะครับนี่ครับพอมันแห้งครับ มันจะแห้งไวนะครับ นี่ครับพอเราเสร็จเราก็ปิดไฟครับ ปิดไฟแล้วก็ยกใส่ภาชนะ นี่ครับ ส่วนใบโหระพานะครับ ผมจะนำใบโหระพาสดนะครับ มาลองหัวจานนะครับ เพราะว่าใบโหระพามันจะสุกไวนะครับ แค่เรานำไป โรยหน้าจานเนี่ยมันก็สุกแล้วนะครับนี่ครับมันจะมีกลิ่นของใบโหระพาอยู่ด้วยนะครับ คั่วกลิ้งซี่โครงผมจะไม่ใส่ใบยี่หร่าหรือใบลานะครับนี่ครับตามภาพเลยครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่